คนครับวันนี้เรามาอยู่เกม Ranger ไม่ได้ลงคลิปซะยาวนาน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เรามาเปิดกาชาโคลาโบกันทดสอบ แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนหลายอย่างเข้ามาก็ขออภัยกันด้วยนะ เราอัดเท่าที่ทำได้นะครับ เพื่อโอกาสมาคืนนี้สี่ทุ่มนะครับ ผมก็จะมาเปิดเช็คดวงก่อนเฉยๆนะ เดี๋ยวผมมาให้ดูก่อนว่าตัวไหนโหดแล้วกัน ตัวที่ผมดูแล้วนะ ตัวนี้เลยครับอาซาคุระโยนะครับ เป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดในโคโลโบแล้วนะครับ เป็น damage ทะลุอมตะ สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่อง skill แรกก็เป็นสร้างทักษะกับสร้างมาเรียครับ ถือว่าดีเลยนะ skill hyper เป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ ก็ดีครับ เพราะว่าโคโลโบรอบนี้แร่น้อยมากครับ บอกเลยว่าน้อยเป็นพิเศษเลยแหละ ตัวที่ดีเป็นอันดับสองก็น่าจะตัวนี้แหละ เป็น damage ธาตุน้ำนะครับ skill ทะลุอมตะ แล้วก็ชะงัก เดี๋ยวต้องมาดูว่าชะงักชะงักเนี่ยนานไหม ถ้านานก็ถือว่าจะโหดมากครับ แต่ว่า skill สองมันไม่ค่อยจำเป็น เดี๋ยวให้เราให้มาดู skill เอ่ออัตราการหลบ skill นะครับ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีนะ ตัวของอาซาคุระโยก็ระยะยืนถือว่าใกล้นะครับ เป็นตัวชน ไม่มีอัตราหลบ skill เดินนะครับ อัตราใช้ skill ก็ปกติ cooldown Ranger ต่ำด้วยนะครับ รอบนี้ ตัวนี้ก็เต่าเลนก็ cooldown Ranger ต่ำ มีอัตราหลบ skill ด้วย ส่วนที่เหลือไม่ไม่โหดเลยครับ ใช้คำว่าไม่โหด เอามาเก็บสะสมเอา ก็จะมีตัวที่ใช้ได้อย่างตัวเนี้ยพอได้นะครับ skill ค่อนข้างดีอยู่ แต่ว่า skill ไม่ทะลุอมตะนะ ยืนอยู่จุดสามร้อยแปดสิบห้าถือว่ายืนไกลนะ แต่ว่า skill ไม่ทะลุอมตะ แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ได้ ส่วนเกียร์ก็น่าสนใจอยู่ชิ้นเดียวนะ เป็นผ้าคาดเอวของอามิดามารุนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ยกเลิกไปเจ็ดครั้งแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด เปิดแค่สามร้อยเพชรกับห้าตัวนะครับ โอ้โห มาลองสามร้อยเพชรดู อันนี้เป็น ไอ ดี สามนะครับ ไอ ดี ที่ผมตามหาเป็น ไอ ดี สองกับสาม เพราะว่า ถ้า ไอ ดี หลักมันไม่ต้องการตัวอะไรเป็นพิเศษแล้วนะ โอ้โห ก๊อปปี้วางนะครับ ตัวนี้ใช้ดันสเตตวิ่งได้ ตัวนี้ข้ามย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้ง ส่วนตัวนี้ย่อยทิ้ง ย่อยทิ้งครับ บาไฟใช้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ โอ้โห เกลือ รอ สี่ทุ่มเลยนะครับ ยาวๆ อันนี้ได้เป็นทางด้านของอาดัมกับ โพไซดอนมา อันนี้นี่ก็จบอยู่ที่ทอง สองนะครับ ดันลีกสูงสุดคือทองหนึ่ง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก